อืม
ฉันว่าสีสว่างดูดีกว่านะ
เหมาะกับเสื้อผ้าเธอดี
สวยกว่า นี่เป็นไง สวยไหม
อืมอันนี้ล่ะ
อันนั้นก็ดีนะ
อันไหนสวยกว่ากันล่ะ
อันไหนเหรอ
บอกสิ
อันนี้ อันนี้ อันนั้นก็ดี
<laughs> ดีทุกอย่างเลยนะเธอเนี่ย เฮ้ไปดูทางโน้นกันดีกว่า
เลือกคู่ที่เหมาะกับเธอสักคู่สิตามสบายเลยนะ
อืม อืม
ซานซาน
ฮะ
มาดูนี่สิฉันว่าเสื้อสีนี้เหมาะกับเธอดีนะ เธอชอบตัวไหนมากกว่ากัน ฟังเยี่ยไปดูสูทตัวนั้นกันเถอะ
ลองใส่นี่ด้วยนะ
ฮะ อืมอืม ยื อืม ขอบคุณค่ะช่วยแขวนคืนให้ด้วยนะคะ แม่จ๋าแพงสุดยอดเลย เพื่อเฟิงเถิงฉันต้องพยายามเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตัวเอง แต่ว่า ความสามารถในการเป็นเพื่อนอ่านหนังสือของฉันก็ไม่เลวนะ ทาง จะซื้อได้แน่นอน
มาเฮ้ย อ่ะ อ่ะเฮ้ย
ฮะ ว้าว
อ่ะ
เฮ้ย
โอเคผมไม่สนอะ ผมแค่อยากรู้เงื่อนไขของบริษัทพวกนั้นน่ะเท่านั้นเอง เข้าใจใช่ไหม อืม <laughs> กินเถอะ
อืม ความสามารถในการกินและเลือกผักของฉันคงเป็นสิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว กินได้
อร่อยดีนะ
<laughs>